ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับครูได้พูดถึงเรื่องการปฏิบัติตนเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยหรือมีอาการเจ็บป่วยนะครับ แต่วันนี้เราก็จะเจาะลึกในรายละเอียดของแต่ละโรคนะครับเมื่อเวลาที่เราเจ็บป่วยเนี่ยเราต้อง ปฏิบัติตนยังไงนะครับแล้วก็ มีวิธีป้องกันยังไงบ้างนะครับเราจะดูแลรักษาตัวเอง อย่างไร นะครับ ดู ใน หัวข้อต่อไปเลยนะครับเรื่องของ การปฏิบัติตนนะครับเมื่อมีอาการเจ็บป่วยในที่นี้ก็คือตัวร้อน นะครับปวดศีรษะ มีน้ำมูกหรือเป็นโรคไข้หวัด เด็กๆลองสังเกตตัวเองดีครับว่าเคยเป็น โรคไข้หวัดไหมเคยมีน้ำมูก หรือว่าปวดศีรษะเป็นไข้อะไรอย่างนี้ไหมครับเด็กๆลองสังเกตตัวเองว่าเคยไหมตั้งแต่เด็กเด็กๆตัวเล็กๆเป็นที่จำความได้ กับตอนนี้ครับ เด็กๆคนหลายๆคนนะครับเชื่อว่าหลายๆคนน่ะคงจะเคย นะครับคงจะเคยป่วยนะครับมีอาการปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ นะครับจริงๆแล้วโรคไข้หวัดเนี่ย มันก็เกิดกับทุกคนได้นะครับโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยนะครับเกิดสามารถเกิดขึ้นได้บ่อย นะครับ ก็คือปวดหัวตัวร้อนนะครับมีน้ำมูกหรือเป็นไข้หวัดโดยเฉพาะตอนนี้นะครับเข้าสู่ฤดูหนาว นะครับถ้าอากาศหนาวๆจัดๆนะครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นฤดูฝนนะก็จะทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น นะครับอาจจะเป็นตัวร้อนเป็นไข้อะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นอาการตัวร้อนเป็นไข้ปวดศีรษะมีน้ำมูกไหลเนี่ยสาเหตุ ของโรคไข้หวัดเนี่ยนะครับมันเป็นมันเป็นยังไงบ้าง นะสาเหตุก็คือเกิดจากอะไรครับ จริงๆแล้วเกิดจากการไอหรือจามรดกันนะครับที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วย หรือการใช้ของใช้เสื้อผ้า ผ้าเช็ดหน้าอะไรต่างๆเนี่ยครับร่วมกับคนที่ป่วยอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ เราจะเจ็บป่วยด้วยโรคไข้หวัดเนี่ยเราอาจจะติดจากคนอื่นได้ นะครับเมื่อเพื่อนมีอาการไอจามนะครับโดยที่ไม่ได้ปิดแมส ปิดปากอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้เกิดอะไรครับ การติดเชื้อโรคนะครับ หรือไม่ก็ใช้สิ่งของร่วมกันอย่างเงี้ยนะครับดื่มน้ำแก้วเดียวกันขวดเดียวกัน นะ ก็ อาจจะทำให้เราติดได้นะครับเพราะอะไรครับมันติดจากสารคัดหลั่งพวก น้ำมูก นะครับน้ำลายอะไรพวกนี้นะครับเพราะมันเป็นเชื้อไวรัส อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น เด็กๆก็อาจจะมีอาการ ตัวตัวร้อนเป็นไข้ปวดศีรษะมีน้ำมูกได้ จากการติดต่อจากเพื่อนนะครับหรือติดต่อจากคนอื่น นะครับ เพราะฉะนั้นการอยู่ในที่เย็นจัดหรือร้อนจัดก็ทำให้เกิดอาการ เจ็บไข้ได้ป่วย นะครับเป็นหวัดได้เช่นกัน ร่างกายเปียกน้ำเป็นเวลานานเช่นเปียกฝน เพราะอะไรเพราะเวลาที่เราเปียกฝนเวลาเล่นอยู่ในน้ำฝนเนี่ย ฝนมันก็จะมีละอองฝอยใช่ไหมครับมันก็หอบเอาเชื้อโรคที่อยู่ในอากาศเนี่ยเวลาที่เราหายใจเข้าไปก็สูดละอองฝอยเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกายก็ทำให้เราได้รับเชื้ออะไรครับเชื้อไวรัส นะเชื้อไข้หวัดนั่นเองนะครับ ก็ ยิ่งเล่นน้ำฝนเป็นเวลานานๆก็ทำให้เกิด เป็นหวัดได้ง่ายขึ้น นะ เพราะฉะนั้นอาการนะครับอาการของโรคไข้หวัดเนี่ยนะอาการมันเป็นยังไง นะครับ อ่าอันดับแรกก็คือต้องมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นปวดศีรษะใช่ไหมครับตัวร้อนมีไข้ นะครับและมีน้ำมูกไหลในระยะแรกเนี่ยน้ำมูกจะใสๆก่อน นะครับแล้วก็ จะมีน้ำมูกไหลอยู่ตลอดเวลานะครับระยะต่อมาน้ำมูกก็จะอะไรครับก็จะมีสีข้นขึ้นอาจจะมีอาการไอเจ็บคอร่วมด้วย นะครับ นะอันนี้ก็คืออาการไข้หวัด นะ การปฏิบัติตนนะครับเมื่อเป็นโรคไข้หวัดเนี่ยเราจะปฏิบัติตนได้อย่างไรบ้าง นะอันดับแรกเลยคือ เมื่อเจ็บป่วยเราต้องรู้จักการนอนพักผ่อนนะครับต้องนอนเยอะๆนะครับการนอนพักผ่อนเนี่ยทำให้ร่างกายสามารถฟื้นฟูได้ นะครับสวมเสื้อผ้า นะห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่นนะครับ ก็จะทำให้เรา อะไรครับ หายได้ไวขึ้นนะครับเมื่อมีอาการร่างกายได้พักผ่อนเพียงพออย่างเต็มที่นะครับร่างกายก็จะไปต่อสู้กับเชื้อโรค นะครับได้มากขึ้นนะ และทำให้ร่างกายมีภูมิต้านทานที่ดีด้วยนะครับคือนอนหลับพักผ่อน นะอย่างเพียงพอดื่มน้ำอุ่นนะครับดื่มน้ำอุ่นมากๆนะครับ ไม่ควรที่จะดื่มน้ำเย็นหรือน้ำแข็งนะครับแล้วก็ไม่รับประทานอาหารที่มีรส อ่าที่มี ที่มันเย็นจัดพวกไอศครีมน้ำแข็งใสอะไรพวกนี้นะครับเพราะทำให้เราไม่หายจากการเจ็บคอ นะการดื่มน้ำอุ่นที่อุณหภูมิอุ่นๆอย่างเงี้ยนะครับ มากๆนะ ก็ทำทำให้เราสามารถดื่มน้ำได้เยอะนะครับลดการเจ็บ เจ็บคอใช่ไหมถ้ากินน้ำเย็นมันก็จะเจ็บคอ นะครับ พักผ่อนให้เพียงพองดการออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมที่ต้องใช้แรงมากนะครับ เพราะถ้าเราป่วยเนี่ยเราไม่ควรไปออกกำลังกายด้วยนะครับเพราะร่างกายเรายังไม่แข็งแรง นะครับและการออกกำลังกายเนี่ยอาจจะทำให้เราเอาเชื้อโรคไปติดกับคนอื่นได้ไหมอ่าก็จะทำให้เราเอาเชื้อโรคเนี่ยไปติดสู่คนอื่นได้ นะครับทำกิจกรรมที่ ไม่ต้องใช้แรงมากนะครับ บอกพ่อแม่หรือผู้ปกครองเมื่อมีอาการปวดศีรษะเพื่อหายาแก้ปวดให้รับประทาน ส่วนใหญ่เมื่อมีอาการปวดหัว ตัวร้อนเป็นไข้อย่างเงี้ยเราก็จะรับประทานพวกยา แก้ปวด นะครับ ที่ไม่ที่ที่ที่ปริมาณยาไม่ ไม่เยอะมากโดสยาไม่เยอะอย่างเงี้ยนะครับให้ผู้ปกครองหรือครูที่อยู่ในโรงเรียนอย่างเงี้ยมอบ ให้เพื่อให้เรารับประทานอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปก็ใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกเวลาไอจามหรือสั่งน้ำมูกนะครับเพราะอะไรเพราะเชื้อโรคมันติดจากอะไรครับ ระบบทางเดินหายใจ นะครับ เวลาที่เราหายใจจามอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ปล่อยเชื้อโรค ไปในอากาศนะครับ แล้วถ้าเป็น ไอจามแล้วอยู่ใกล้กับเพื่อนเพื่อนก็ได้รับอะไรครับรับเชื้อโรคที่เป็นไข้หวัดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกนะเวลาไอหรือจาม นะกินร้อนช้อนกลางนะครับใช้ช้อนกลาง นะครับรับประทานอาหารร่วมกับคนอื่นต้องใช้ช้อนกลางด้วยอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้ติดเชื้อ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคไข้หวัดเราจะปฏิบัติตนยังไงบ้าง อันดับแรกก็คือไม่ออกไปวิ่งเล่นในขณะที่มีฝนตกหรือมีแดดจัดใช่ไหมครับ เพราะว่าเวลาที่ฝนตกเยอะๆเนี่ยนะครับอากาศมันเย็น นะฝนก็หอบพวกเชื้อโรคต่างๆในอากาศมาเวลาเราหายใจเข้าไปเราก็ติดเชื้อไข้หวัดได้ง่ายไม่ใช้ของใช้ร่วมกับ ผู้อื่น นะครับโดยเฉพาะผ้าเช็ดหน้าเช็ดมือ นะกินน้ำขวดเดียวกันกินน้ำแก้วเดียวกันอย่างเงี้ยไม่ควร นะครับกินร้อนช้อนกลางรับประทานอาหารที่มีวิตามิน วิตามินซีสูงเช่นส้มพวกฝรั่ง นะครับวิตามินซีก็จะไปช่วยให้ร่างกายแข็งแรง นะครับมีภูมิต้านทานในการ ต้านทานเกี่ยวกับพวก โรคไวรัสต่างๆนะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายและพักผ่อนเพียงพอเห็นไหม การรับประทานอาหารกับการพักผ่อนและออกกำลังกายเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเลย นะครับที่จะทำให้เราแข็งแรงได้นะครับ จะช่วยป้องกันอะไรครับช่วยป้องกันไข้หวัดได้ด้วยนะครับทำให้เราร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยง่ายด้วย นะ สวมหน้ากากอนามัยไม่คลุกคลีหรืออยู่ใกล้ชิดกับคนอื่นที่เป็นหวัด นะครับการสวมหน้ากากก็ทำเวลา ทำให้เราสามารถป้องกันนะครับเวลาคนไอหรือจามในอากาศเนี่ยมันก็จะไม่มาติดสู่เรานะครับเราไม่ได้เอาหายใจเอาฝุ่นเอาฝอยละอองที่เกี่ยวกับเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเราด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นก็สำคัญคือการใส่แมสนะครับ อ่ะตอนนี้เรามาลองทำใบงานกันนะครับครูอยากให้เด็กๆลอง อ่าเขียนเขียนโจทย์แล้วก็ตอบคำถามนักเรียนสนทนาเกี่ยวกับโรคไข้หวัดนะครับ เขาก็ถามว่าเด็กๆเนี่ยรู้จักโรคไข้หวัดหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเรารู้จักเราก็ตอบว่ารู้จักนะครับนักเรียนเคยพบเห็นใครที่เป็นโรคไข้หวัดหรือไม่ก็ดูในคนในครอบครัวเราก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เด็กๆสังเกตในภาพจะมีภาพเด็กคนหนึ่งที่ใช้ผ้าปิดอะไร ปิดจมูกนะครับแต่มีน้ำมูกไหลตรงจมูกด้วยนะครับ เขาถามว่าเด็กเขากำลังทำอะไร นักเรียนเคยมีน้ำมูกไหมอย่างเงี้ยนะครับเด็กๆก็ตอบมาได้นะครับตอบสั้นๆง่ายๆ นะสำหรับวันนี้ครูก็พบปะพวกเราเพียงแค่นี้นะครับคราวหน้าเราจะมาขึ้นเรื่องใหม่ นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเด็กๆทำการบ้านนะครับวันนี้ก็พบปะพวกเราเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ